โอมชานติ วันนี้วันที่2เดือนเมษายนปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะเข้าไปสู่ต้นไม้ประวัติศาสตร์ของแม่และพ่อ ให้ทำตามพวกเขาอย่างเต็มที่ จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานอย่างที่พวกเขาเป็น และก็ศึกษาเล่าเรียนอย่างดี คำถามของเมอรีในวันนี้ การเข้าใจความลับอันลึกล้ำและมีนัยสำคัญอันใดที่ลูกนั้นต้องการสติปัญญาที่ดีมากๆ คำตอบอันที่หนึ่ง บรามาและสรัสวตีนั้น ไม่ใช่พ่อและแม่ แต่ว่าสรัสวตีนั้นเป็นลูกสาวของบรามา และเธอนั้นก็เช่นกันเป็น Brahma Kumaris บรามานั้นเป็นแม่ซีเนียร์ของลูก แต่เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย จักกตัมบ้าจึงได้ถูกเรียกว่าเป็นแม่ สติปัญญาที่ดีมากๆนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ เรื่องอันลึกล้ำและมีนัยสำคัญนี้ อันที่สองก็คือผู้ที่อาศัยในดินแดนอันละเอียดอ่อนบรามา ไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นพ่อของปวงชนได้ ผู้ที่อยู่อาศัยของดินแดนอันละเอียดอ่อนบรามานั้นไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นพ่อของปวงชนได้ พ่อของปวงชนนั้นจะต้องเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อ ผู้ที่มีตัวตนนั้น ได้กลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะปรากฏให้เห็นว่าเป็นรูปแบบอแวกได้อย่างสมบูรณ์ ที่นั่นเป็นเพียงแค่ภาษาภาพยนตร์ ดินแดนอันละเอียดอ่อนเป็นเพียงแค่ภาษาของภาพยนตร์ และมีการชุมนุมอันมีความสุขของเทพเกิดขึ้น นี่ก็เช่นกันเป็นสิ่งซึ่งลึกล้ำที่จะต้องเข้าใจ สองเรื่อง สรัสวตีนั้นเป็นลูกของสาวของบรามา ผู้เป็นพ่อของมวงชน เมื่อท่านนั้นอยู่ในร่างที่มีตัวตน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะอยู่ในความจดจำได้ตลอดเวลา ติดต่อความรักในหัวใจของลูกอยู่กับพ่อผู้เดียว อย่าได้เคยลืมผู้เป็นที่รักของลูก จุดที่สองเพื่อที่จะไปสู่อาณาจักรของผู้ที่พิชิตบาป จงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึด ให้แสดงการกระทำที่บริสุทธิ์ อย่าได้เคยแสดงการกระทำที่เป็นบาปใด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกจบสิ้นภาระบาปของลูก โดยการทำการตรวจสอบที่ละเอียดอ่อนแล้วจงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมและก็สมบูรณ์พร้อม ขอให้ลูกนั้นจบสิ้นภาระบาปของลูกโดยการทำการตรวจสอบที่ละเอียดอ่อนแล้วจงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมและสมบูรณ์ ถ้าลูกเห็นหรือได้ยินสิ่งใดที่ไม่จริงหรือไร้สาระไร้ประโยชน์อย่าได้กระจายมันออกไปในบรรยากาศหรือหลอมมันไว้ในหัวใจของลูกเมื่อลูกได้ยินมัน การกระจายสิ่งซึ่งไร้ประโยชน์ไร้สาระก็ยังเป็นบาปเล็กๆด้วย บาปเหล่านั้น จะจบสิ้นประสบการณ์ของสภาพที่โบยบิน ผู้ที่ฟังข่าวหรือเรื่องเช่นนั้นก็จะสะสมบาปและผู้ที่ถ่ายทอดข่าวเช่นนั้นก็จะสะสมบาปมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นตรวจสอบตัวลูกเองในหนทางที่ละเอียดอ่อนแล้วจบสิ้นภาระ ของบาปเช่นนั้นของลูกเพียงเท่านี้ลูกก็จะสามารถมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์และก็ทัดเทียมกับพ่อได้ คติพจน์ในวันนี้จงหลอมการสร้างข้ออ้างแล้วทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดก็จะปรากฏมาได้ ซ้ำหลอมการสร้างข้ออ้างและทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดก็จะปรากฏออกมาได้อาจารย์โอมชานติ